สวัสดีค่ะลูกค้า อันนี้เป็นรีวิวการถอดนะคะ
ยังหน่อย
อันนี้นะคะ ถอดแบบนี้นะคะ นะคะ ถอดปุ๊บก็สามารถขับไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คันนี้เราจะไม่ตอกคอแน่นเกินไปนะคะ เวลาถอดจะได้ไม่ต้องคลายคอนะคะ เราจะตอกให้นิดเดียวนะคะ แต่ขับก็ไม่ดึงไม่สายนะคะ ลูกค้า เสร็จแล้วก็สามารถเอามาเก็บได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้ามีธุระไปที่อื่นโดยไม่อยากใช้พ่วงก็สามารถถอดออกก่อนได้นะคะ
เอาแม่
แล้วจะใช้พ่วงก็สามารถ
อันนั้นเพิ่นไข้แน่ละบ่
เอามาใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ
อีตุ เอื้อยเจ้า
นี่เรา ให้แน่แล้ว แต่ไม่ถึงว่า
ที่
เราบุกินยาอีกแล้วยาหมดเลยว่าให้
เอา
ยังมันก็ไปเอา
สุขภาพไปยา
ยาหมดก็ไปเอายาสิขาดยา
เออ มาถามเพิ่นว่า
อันตราย
คือคอย
แล้วจะกินได้ยังยาบ่ได้เป็นหยัง
เออ
แบบนี้นะคะเก็บขาตั้งหน้าขึ้นนะคะ
เป็นอย่างนั้นสบายได้ แต่ว่า
ขาตั้งหน้าขึ้นนะคะ อันนี้เรามาใส่สลักนะคะ
มันต้องกินยาตลอดได้
สลักแบบนี้นะคะ
มีตังค์ไปเคยดื้อแล้วตังค์ มองได้นั่นถ้าไปกัดเราขาดของพอมัน กัดมันขาดเลย วันนั้นเห็นเขาเดินนะว่าเขาดีแล้วบ่เห็นเขาเดินในบ้านเขานะ ว่าเขาดีเสียน่ะ เอารถปิกอัพใคร ของอาโต้งหรือของใคร รถใครจอดสีดำๆ
แฟน
โอ้ เขามาเยี่ยมแม่เขา บางครั้งไป ไม่ไปขายยางวันนั้นเห็นรถสีดำๆจอดอยู่ข้างหลังบ้าน
ต้องมีอยู่คนเดียวนะ
ติดอยู่
ก็ไม่
แต่ยุ้ยไม่ใช่มันไปอยู่กับพ่อเขาบอก
ทำงาน
ทำงานแล้วก็ลูกอยู่นู่นส่งเงินให้พ่อ แม่เลี้ยงไม่ได้ดอกเดี๋ยวเอา
เอา แล้วใคร อีอะไรอีเด้งเหรอ อีเด้งทำไมเห็นปิกอัพสองคัน
รถ พักปีใหม่เลยหยุดเลย
อืม
แล้วเขามาแล้วบอก
เออ
โอ้เร็วเนาะ
ตัดเอานะ
พักอะไรที่20แล้วมั้ง มันว่า โรงงานบริษัทไม่ค่อยจะมีงานแล้วเขาก็ให้เงินเดือน 75% มันเลย
จ้างออก
ให้หยุดก่อนกำหนดอย่างนี้นะ
แบบนี้นะคะลูกค้า
ปกติหยุด 28 29 อะไรอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่นี่หยุดอะไรวันที่
เก็บขาตั้งหลังจ้า
20นะมั้งมันมา
ว่าโอ้ดีจังมาออกรถทองคันหนึ่ง
รถลูกเขา
เอาสุดท้ายเขา
ไอ้คนที่มันอยู่มันชื่ออะไรรุ่ง
อะไร
ลุงดู บ้านพ่อบ้านอะไร
แม่ อยู่ก่อนเลย
อะไรบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่
บ้านแม่เขาพ่อเขาแต่ก่อนเนาะ
เขาให้ลุงไปอยู่มันไม่ไป
แต่พ่อเขายกบ้านอยู่บ้านในตลาดอีก
บ้านนั้นคุณพ่อมันก็ไม่เอาเลย เอาไว้ให้ลูกเลยไม่มีใครไปอยู่ เพิ่มส่งลูกไปโรงเรียนอะลูก
ปะกันกับบ้านทันลงใช่ปะทันลง
โอ้ยมันเอาแต่แรกบ้านทางไหนบ้าน ขาม
นี่มันมีไหม
บ้านอะไรเลยบ้านทางไปเลยบ้านประธานเลย
เอ๊ะขอโทษไหมเนาะ
ประมาณนี้จ้า ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะจ๊ะ
ชันๆ